สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีวัน ศุกร์เช้าวันศุกร์นะครับ วันนี้ พามาชม สวนส้มโอนะครับ มีส้มโอ มีมะละกอ มีพริก เยอะแยะมากมายครับ เนี่ยมันก็ โอ้เต็มเลย เดินไม่ไหว ตื่นเช้าวันนี้ ตื่น6 โมง <coughs> อืม เอ้ย ถั่วฝักยาว นี่บวบ นะบวบน่าจะเพิ่งเป็น ลูกยังเล็กอยู่ โอเค โอ้รังนกเต็มเลยครับ พาไปดูรังนกนะครับ ลูกตาลก็มีครับ เอายากมากโคตรสูง นี่ลูกตาล อยากกินอยู่ ก็เอาไม่ได้ครับ ต้นมันสูง เนี่ยนก นะ เต็มเลย สวยมาก มันน่าจะอยู่ในรังนะครับเนี่ย ร้องเสียงดังนะ เก็บพริก ให้ดูลูกตาลต้นนี้ โอ้หล่นเยอะ หล่นในน้ำเยอะเลย เอาไม่ได้ นู่นนะ เนาะ เต็มเลยลูกตาล เอาไม่ได้ ต้นสูง ไม่มีเคียวเกี่ยวอะ กะเพราก็มีเนี่ย เต็มเลย นี่ กะเพราเยอะแยะ มะพร้าว มะพร้าวน้ำหอมนะ ใน ต้นอะไรครับ ต้นสมุนไพรนะครับเนี่ย ให้ต้มไก่ได้นะครับเนี่ย ใส่ต้มไก่แล้วก็ เป็นยานะครับ เป็นยาสุดยอดเลย ก็ไม่มีอะไรมาก นี่ พามาดูแค่นี้แหละครับ ว่า ถ้าเดินทั้งสวนนี่ น่าจะ นานอยู่ครับ เพราะว่าสวนมันเยอะ ลาเพื่อนๆไม่เท่านี้แล้วครับ เจอกันใหม่ สวัสดีครับ